วิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น งดดราม่า เรื่องราคาขอสงวนสิทธิ์ไม่พูด เดี๋ยวเมียรู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สับเกียร์หมาวันนี้ครับ EP สุดท้ายนะครับ EP ที่ 3 ของเจ้าคันนี้นะครับ CR-V G1 นะฮะวันนี้เราจะมาดูเลยว่าผมทำอะไรไปบ้างกับคันนี้นะครับเร็วๆเลยวันนี้เดี๋ยวผมพาดูทั้งคันเลยนะครับเพราะว่าน้องไปแล้วผมขายแล้วนะครับ เสียใจโอเคเอาเลย <laughs> โอเคมาครับ วันนี้มาดูกันเลยว่าเราทำอะไรบ้างอันดับแรกนะครับก็น่าจะเป็นช่วงล่างนะครับช่วงล่างเราทำใหม่ยกแผงทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกหมากอะไรเอ่ยต่างๆบนล่างซ้ายขวาลูกหมากอะไรนะคันชักนอกซ้ายขวาชุดเพลาแล้วก็ชุดยางต่างๆยางรองแท่นเครื่องยางรองทุกอย่างเลยครับเปลี่ยนใหม่หมดแทบทุกตัวนะครับมีแล้วก็มันมีนี่ครับมีล้อนะครับก็215/60 R16 นะครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนมาใหม่ยางก็ใหม่ แล้วก็มีอะไรมีโช้คนะครับใหม่สปริงใหม่ผ้าเบรกทุกอย่างใหม่หมดนะครับดิส เบรกเปลี่ยนใหม่หมดนะครับทุกอย่างเป็นของใหม่หมดแล้วก็ มีมาอะไรอีกมาดูนี้ต่อไปจะเป็นเครื่องนะครับเครื่องก็วางใหม่นะครับเป็น B20 ครับ รู้สึกว่าเครื่องนี้ได้มาจะรู้สึกน่าจะ วิ่งแสนนิดๆนะครับแสนหน่อยๆคันนี้ได้มาจากของญี่ปุ่นเลยครับได้เครื่องมา แล้วก็เปลี่ยนนี่ครับหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่หมดเลยเป็นอลูฮะไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร แล้วก็มีเกียร์ครับเกียร์พวกเสื้อเกียร์ต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ของใหม่หมดแล้วก็ สายพวกเนี้ยสายอะไรที่มันแบบเขาเรียกอะไรนะสายอะไรที่มันชำรุดอะ ผมให้เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วให้เขาเดินใหม่หมด มีอันนี้หายไป ไม่รู้หายไปตอนไหน แล้วก็มีอะไรอีก นี่ครับกันศาสตร์ครับคิ้ว ของญี่ปุ่นนะครับหายากมาก ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะฮะ ตอนนี้ไอ้นี่หายครับเดี๋ยวค่อยไปให้เจ้าของใหม่เขาไปหาใส่เองแล้วกันเนาะ ไม่เท่าไหร่หรอกนี่ ล้อเดฟนะฮะหรือว่าล้อแบบบางนะครับของญี่ปุ่นนะครับของแท้นะฮะ ยางใหม่ ยางใหม่เลยแล้วก็มีท่อนะครับมีนิดๆหน่อยๆเก็บใหม่หมดเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วก็รีโมทนะฮะนี่เป็นรีโมทแบบว่า เป็น push start นะครับเป็นรีโมทแบบ เราจะสตาร์ทรถจากมือนี่จากรีโมทก็ได้นะฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ ปิดก่อน ล็อก นี่ก็สตาร์ทรถก็กดนี่นะครับ ดูนะ เป็นยังไงล่ะ แจ๋วไหมล่ะ โอเค เอาไว้โชว์สาวนะครับ ต้องเหยียบเบรกก่อนนะ ถึงจะกดถึงจะดับได้อะข้างในก็มีอะไรฮะข้างในก็มีกระจกนะครับ มีกระจก แต่งนะแล้วก็ มี นี่ครับนี่สตาร์ทนี่ แล้วก็จะเป็นพรมฮะคือพรมสีแดงนี่สีแดง แล้วก็จะมีเบาะนะครับเบาะที่เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังญี่ปุ่นนะครับเป็นหูรูแล้วก็จะมีฝาพวกฝานะครับฝาประตูแต่ว่ายังไม่ได้มาใส่นะเพราะว่าทีแรกอ่ะผมอ่ะขายแบบว่าเบาะหนังให้เขาก็เลยเอาไปเปลี่ยนก่อนแต่ลูกค้าบอกว่าเขาจะเอาเบาะหนังก็เลยยังไม่ได้ใส่เขาเลยเดี๋ยวค่อยมาใส่เขาวันที่เขามาเอานะ พาไปดูข้างหลังต่อ นี่ นะ เปิดจากรีโมทก็ได้นะเนี่ยข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูนะ ปิดไปก่อนนี่เปิดข้างหลังจากรีโมทดูดิ นี่ สุดยอด อ้าว ของเรายังเนียบอยู่เลยนะฮะ สีแดงอีกแล้ว ภายในนะครับขัดใหม่ทั้งหมดนะครับฟอกใหม่ทั้งหมด ครบนะครับทุกอย่างครบเลย มาดูตรงนี้ ข้างล่างก็โต๊ะนะฮะโต๊ะยังอยู่นะครับ สวยๆเลย นี่ที่แช่เบียร์ก็ยังอยู่นะฮะ ฝาครอบ อย่างอะไรก็ยังอยู่ โช้คเชิฟทุกอย่างยังปกตินะครับเครื่องเสียงก็ปกตินะครับก็เปิดได้ปกติไม่มีอะไร อยู่ครบหมดนะครับ ที่รูชาร์จหูเกี่ยว นี่อยู่ครบนะครับนี่อย่าลืมนะครับ Subscribe ด้วยนะครับต้องสับเกียร์หมานะฮะ หมดแล้วมั้งไม่มีอะไรแล้ว รถคันนี้แล้วก็ไปเอาไปลูบน้ำมานะครับรถสีมันก็เลยแต่ไม่ได้ทำสีใหม่นะครับคันนี้ลูบน้ำอย่างเดียว เขียวๆนี่คืออะไรก็คือผมเอาไปจอดไว้ในโกดังอย่างเดียวรถคันนี้ไม่ได้ใช้เลยครับทำมาจอดโกดังอย่างเดียวเลยก็นี่นะฮะเจ้า CR-V G1 ของผมนะฮะ เดี๋ยวเราต้องจากกันแล้วนะฮะเขามาจับมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องจากกันเดี๋ยวก็รอไปโปรเจกต์ใหม่นะครับโปรเจกต์นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสับเกียร์หมาเราด้วยนะครับรอ EP ใหม่นะฮะรอโปรเจกต์ใหม่ว่าเราจะทำอะไรต่อนะครับโอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายลาเจ้า G1 นะ โอเค let's go ไป ไปแล้วไปแล้ว ชมหน้าผู้โชคดีนะครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว EP นี้คงเป็น EP สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็คงจะไม่เจอกันแล้วกับเจ้าคันนี้ก็ ไม่เป็นไรก็อยู่เจ้าของใหม่ ของใหม่รักรถอยู่แล้ว โอเค เอาไว้ดูกัน EP หน้านะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาอีกเนาะโอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องสับเกียร์หมาด้วยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว